สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะนำเสนอเรื่องระบบเศรษฐกิจแบบเสรีหรือระบอบทุนนิยมนั่นเองนะครับ โดยทุนนิยมเป็นระบบเศรษฐกิจที่เอกชนเป็นผู้ควบคุมการค้าอุตสาหกรรม และวิธีการผลิต โดยมี จุดประสงค์ในการทำกำไรในตลาดให้มากที่สุด คุณลักษณะสำคัญของทุนนิยมได้แก่การสะสมทุน ตลาดแข่งขันและค่าจ้างแรงงาน โดยในเศรษฐกิจแบบทุนนิยมโดยทั่วไปภาคีปฏิสัมพันธ์กำหนดราคาที่มีการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ ราคาและบริการ
ทุนนิยมอยู่ภายใต้ระบบการปกครองหลายระบบ ในหลายเวลาสถานที่และวัฒนธรรม หลังระบบฟิวดัลเสื่อมลง ทุนนิยมได้กลายมาเป็น ระบบเศรษฐกิจหลักในโลกตะวันตก ต่อมาในคริสตศตวรรษที่ 20 ทุนนิยมได้เอาชนะการท้าทายจากเศรษฐกิจที่มีการวางแผนจากส่วนกลาง และปัจจุบันเป็นระบบเด่นทั่วโลก โดยมีเศรษฐกิจแบบผสมรูปแบบหลักในประเทศอุตสาหกรรมตะวันตก
อังกฤษเป็นประเทศแรกที่ใช้ระบบนี้เพราะมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านธุรกิจและอุตสาหกรรมมาก่อน ประชาชนชาวอังกฤษก็มีฝีมืออาชีพทางด้านการค้ามาช้านานโดยใช้ทรัพยากรทั้งในประเทศและนอกประเทศอาณานิคมอยู่รอบโลก และภายใต้ระบบเศรษฐกิจนี้ ในลักษณะนี้บุคคลมีเสรีภาพในการเลือกถือทรัพย์สินของตนเอง มีเสรีภาพจะเลือกการบริโภคการตัดสินใจในการแก้ปัญหาต่างๆ ในระบบเศรษฐกิจนี้
รัฐบาลจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงในการดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจ รัฐทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวก และการจัดสร้าง สาธารณูปต่างๆ ดังนั้นเอกชนจึงเป็นผู้ตัดสินแก้ปัญหาพื้นฐานทางธุรกิจ ต่างๆ โดยการใช้ราคาหรือระบบตลาดช่วยในการตัดสินใจว่าจะผลิตอะไร ผลิตอย่างไร ทั้งนี้ราคาเป็นตัวกำหนดว่ามีผู้บริโภคมากน้อยเพียงใด หรือมีผู้ผลิตจำนวนเท่าใด ณ ราคานั้นๆ กำไรคือแรงจูงใจของการผลิต จึงทำให้เศรษฐกิจนี้มีการแข่งขันทางราคาสูงมาก และเป็นไปได้อย่างเสรี ทั้งนี้เพราะราคาถูกกำหนดขึ้นจากอุปสงค์และอุปทานของตลาดตลอด ที่ของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมคือประชาชนสามารถใช้ความรู้ความสามารถ โอกาสและความคิดริเริ่มของตนในการผลิตบริโภค เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจของตนได้อย่างเต็มที่
ข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม คือจากความสามารถและโอกาสของบุคคลที่แตกต่างกันทำให้มีระดับรายได้ที่แตกต่างกันนำไปสู่ปัญหาการกระจายรายได้ระหว่างคนรวยกับคนจน ส่วนการผลิตแบบทุนนิยม เป็นที่มาของการแข่งขันการผลิตนำไปสู่การทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ จนกลายเป็นปัญหาของโลกในปัจจุบัน ประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมมีอะไรบ้าง ประเทศแรก ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศที่ 2 ประเทศญี่ปุ่น ประเทศที่ 3 อังกฤษ ประเทศที่ 4 สิงคโปร์